วันนี้มาสีข้าวครับ
ครับผม สวัสดีครับผมนะครับ อาจจะมืดจังหน่อยด้วยครับ โอ้ย หาแสงก่อนนะวะ ครับ โอ้ ไฟไปไหนวะ รถ มึงส่องไฟมาที่เนี่ยหน่อย พอแล้ว พอแล้ว รถ
ครับ ทำงาน
โอ้ย ครับผม ตอนนี้ก็กำลังสิยกข้าวครับผม นะครับ เดี๋ยวสีข้าวแล้ว เดี๋ยวเฮาสิยกข้าวแล้วครับผม ครับผม ตอนนี้ก็กำลังเก็บข้าวกันครับผม โอ้ ว่ะ นะครับ สีข้าวจนมืด ดึกๆ ดื่นๆ นะครับผม ยังบ่เสร็จ ยังบ่แล้ว โอ้ ว่ะ เดี๋ยวถ่ายอีกเจ้าหนึ่งอยู่ โอ้ นี่กำลังยกข้าวกันครับผม กำลังยกข้าวกันอยู่ โอ้ย สุดยอด อันนี้ก็เป็นแผนก ไอ้เย็บข้าวเสร็จยังวะ เฮ้ย เย็บข้าวเสร็จยังเนี่ย ฮะ เย็บข้าวเสร็จยังเนี่ย
กำลังเย็บเสร็จครับ
เหรอ
พอดีงานกำลังจะจบพี่
เหรอ
กำลังจะเมา
อ๋อ กำลังจะเมา แม่ว่ะ ยก ดี ดี ดีมาก ดีมาก ยกเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นวัยรุ่นนะครับ ทีมงานวัยรุ่นนะครับ เมานำแหน่จักหน่อย ยกไป ยกไป ดี เอา หนึ่ง สอง สาม เอา ยก โอ้ นั่นแหละ โอ้ย ข้างเทิงมาจับแล้วเว้ย ไอ้ออส เว้ยเอ้ย มึงทำอะไรอยู่วะ เออ โอ้โห
โอ้
เมื่อยเจ้าของอะเนาะ
เออ เฮ้ย จริงๆ เลยว่ะ นี่ครับ อีกชุดหนึ่ง โอ้โห เอา จัดเข้าไป โอ้ย ดีๆ ครับ ย่างมา ย่างมา นั่นแหละ เออ ว่ะ สุดยอดว่ะ วัยรุ่นว่ะ แม่งฟิตชิบหายเลย โอ้โห เฮ้ย เอา ดันเข้าไป ดันเข้าไป ดีดี นั่นแหละ โอ้ย ผ่านไปอีกหนึ่ง
เจ้าบอสนี้
ไปทางนี้ครับผม ไปแล้ว ไปแล้วบัดนี้ เอา นับพร้อมกัน นับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม โอ้ย นั่นแหละ โอ้ย สุดยอดเลยว่ะ ข้าวนี่ประมาณ 60 กว่ากระสอบครับผม ประมาณ 50-60 กระสอบได้ กำลังเอาขึ้นรถอยู่ ยกบ่ไหวครับผม ผมถ่ายวิดีโอได้อย่างเดียว เจ็บหลังเนาะ มืดๆ จักหน่อยเด้อครับผม นะครับผม สิพามาเบิ่ง
แบงค์ 500
ตอนนี้เจ้าของนาครับผมกำลังสิจกให้เงินไปซื้อกับแกล้มนะครับ
บองบัวแล้วครับ
บลองบัว บลองบัวนะครับ บ่สร้างก็
ผมไม่ใช่คนสุรินทร์
ผมไม่ใช่คนสุรินทร์ใช่ไหม
ดูบัตรประชาชนผมก็ได้
โอ้ย EP 2 นะครับ ตอนนี้ EP 2 โอ้ ข้าวเจ้าเนี่ย อันนี้เจ้ามาทีหลังครับผม ได้จักกระสอบนี่ ห้ากระสอบบ่ โอ้ นี่กำลังเย็บอยู่ครับผม นะครับ อันนี้อีกคันหนึ่งครับผม ใส่คันเดียวบ่พอ ยกไป ยกไป เอา นั่นแหละครับผม ดีมาก ดีมาก ว่าสิยกซ่อยกันยกบ่ไหว เจ็บหลัง โอ้ ใจเย็น ใจเย็น อย่าซนกันติล่ะ
ใจเย็นครับ
ใจเย็น ใจเย็น
ลาบเป็ด ลังหนึ่งเลย
โอ้ ลังหนึ่งเลยบ่ โอ้ เอาครับ ค่าแก้เนาะ แก้เมื่อยเนาะ ลังหนึ่งเลยเนาะ อย่างเนาะ ลังหนึ่งเนาะ นี่เนาะ เอาผมกระสอบสุดท้ายครับ กล้าส่องไฟหน่อย ส่องไฟหน่อย กระสอบสุดท้ายครับผม เอาข้างบนดูหน่อยเร็ว โอ้ กระสอบสุดท้ายครับผม โอ้ย เต็มที่แล้วเว้ย เต็มที่แล้วเว้ย
ที่แล้ว
นั่นแหละ จัดไป จัดไป ครับ แผนกเสบียงมาแล้วครับผม แผนกเสบียง คนละนิดคนละหน่อย ครับ แก้เหนื่อยครับ ผมแก้เมื่อย แก้เมื่อยนะครับ แก้เมื่อย สิครับผม สีข้าวบ้านนอกนะครับ อันนี้น้ำมะขาม น้ำมะขาม เขากินน้ำมะขาม อุ้ย ควยเอ้ย มึงเหี้ยอะไรนะ ฮะ โอ้โห เฮ้ย มึงโชว์โลโก้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้กินน้ำมะขามนะครับผม เบิร์ดเอาไหม กล้า มึงแบ่งแน่กล้า มึงแบ่งให้ตากล้องกูแน่
มันบ่กินอ่ะ
นะครับ ตอนนี้ก็กำลังสิเอาข้าวขึ้นเล้านะครับผม นะครับ กำลังขนกัน ออสมึงก็ทำงานหน่อย ออสมึง โอ้โห อะไรวะ มาก็มาช้า ควยเอ้ย อาจจะไม่เพราะนะครับ อาจจะไม่เพราะ ตอนนี้
หยาบครับ หยาบ หยาบ
กินน้ำมะขาม ไม่ เรากินน้ำมะขามเข้าไปนิดนึง
หยาบ หยาบ
ฮะ หยาบแสดงแล้วต้องละเอียด บื้ย บื้ย ยกใส่บ่า หลอด มึงไปยกใส่บ่าให้เขาเลย โอ้โห ครับผม ตอนนี้กำลังเคลียร์ปัญหากันอยู่ครับ ข้าวใหม่ข้าวเก่า โอ้ย เล้ายังคือใหญ่แท้วะ เช็ค เช็คนะ
อันนี้มันข้าวพันธุ์อะไรก็ช่าง ข้าวพันธุ์ไว้แล้ว
ข้าวพันธุ์แยกไปเลยต่างหาก ไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขา
อันนี้เอาไว้ เอาไว้
ฮะ ไม่ เอาไว้ตรงนั้นไปเลย ถ้าข้าวพันธุ์ไปยกให้เหนื่อยทำไม ใช่ไหมล่ะ ดีครับ พลิกเข้ามา พลิกมา พลิกมา บ่พลิกก็
อย่าไว้ก่อน
เอา
กินนะ ยกข้าวแล้วกินนะ กินนะ
เบียร์แม่กูอมแล้ว
โอ้ย
กูอมน้ำมะขามแล้ว มึงจะกินอะไร มึงมั่วชิบหายเลยว่ะออส
โอ้
โห มึงไม่เหมือนไม่คนไม่เคยได้กินว่ะ ดีดี นั่นแหละ วางลงไป ดีดีดี ดีดี ดีมาก ดีมาก
ข้าจะโชว์กับหลานเสียพอแล้วมา
เออ ไปยกก่อน ยกก่อน อ่ะ เรียง เออ เรียงทางนี้ เรียงทางนี้ โอเค อ่ะ ยกขึ้นมา ยกมา ดันขึ้นมา ไผตดวะ
กินนะ
กูอมปากแล้วมึงจะแดกของกูอีกแล้วเนี่ย โอ้โห น้ำมะขามด้วย โอ้โห มึงนี่มั่วจริงเหรอวะออส
หวงเนาะ
ไม่ได้หวง
เก่าดากก็มึง
กูอมไปแล้ว กูอมไปแล้ว มึงจะกินยังไง
กินเก่ากินหมดละ
โอ้ มึงนี่คอสกปรกมากว่ะ
มันเดินนะบอล
ยกแล้ว ดีๆ ใจเย็น สองคนนะ สองคน อย่าคนเดียว เดี๋ยวมันสิ
สองข้างดิ เออ
มันสิหนักหลัง มันสิเจ็บหลัง สิเจ็บหลัง ดี
ปล่อย ปล่อยนะเลย
ดี นั่นแหละ เข้าไป นั่นแหละ สองคนยกเข้าไป ดีครับ วาง นั่นแหละ โอเค ชัดเจน เป๊ะ นะครับผม ดีมาก ดีมาก
มีอย่าไปแล้วมีของคัดทุกคนเด้
หลอดแสดงว่ามึงแอลกอฮอล์ลงคอนะ อ๋อ มาลื่นเหรอ โอ้ มึงตลอดเลยว่ะ โอ้ เอา ยกเข้าไป ดี ดี ดีมาก ดีมาก เอากายยกเข้าไป เอาแผนกข้างในครับ ยก ดีมากครับผม ตามนั้น ตามนั้น ตอนนี้กำลังไหลแล้ว
ปล่อย ปล่อยผมเลยครับ
ไอ้ตากล้องไหลตอนเนี้ย ตากล้องกำลังเริ่มไหลแล้ว คนอื่นไม่ได้ไหลนะ ตากล้องไหล ยกดีมาก ดีมาก ตากล้องทำอะไรไม่ได้ครับ เจ็บหลังเฉยๆนะครับ ก็เลยช่วยยกไม่ได้
ขี้คร้านแล้วครับ
บ่ได้ขี้คร้าน มึงก็บ่บอกกูทั่วทิพย์ทั่วแดนหลาย กูเจ็บหลัง โอ้ย เรานี่แม่งสร้างบ้านห้องสองห้องได้เลยนี่แม่ ห้องเช่านี่แม่ ออส เออ ดีมาก ดี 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 โอเค จัดไปออส เออ ว่ะ
สบายเลย
นะครับ โอเค เดี๋ยวทหารกล้าเขาจัดการเอง นั่นแหละ ยาวไปครับผม ยาวไป
หน้าที่ผมคืออยู่หน้าประตูครับ
อ๋อ หน้าประตู
ไม่มีอะไรมากครับ
อ๋อ
ให้เขา
อ๋อ ให้เขาอย่างเดียว โอ้
คนเมาพูดอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อ ผมบ้า ผมไม่ได้เมา เออ ครับผม ตอนนี้ก็กำลังสีข้าวเสร็จแล้วนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ นะครับ ข้าวสีข้าวของผู้ใหญ่บ้านนะครับ มื้อนี้ก็เฒ่าแก่ เฒ่าแก่มื้อนี้ก็เลี้ยงเต็มที่นะครับ ตอนนี้กำลังนะครับ กำลังเตรียมพื้นที่นะครับ ในการกินข้าวนะครับผม นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังปูครับผม ปูผ้าเขียว เอ้ย ไม่ใช่ผ้าเขียว ผ้าฟ้านี่หว่า นะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับผม นะครับ กำลังหาพื้นที่ในการกินกันอยู่นะครับผมนะครับ โอ้ ประมาณหลายสิบชีวิตนะครับผม แต่ละคนมีมหาเทพ มีแต่มหาเทพ ออส มึงเห็นหยังออส โอ้ แม่งจอบกินคนเดียวเลยว่ะ โอ้ เร็วชิบหายเลยว่ะ มีแต่มหาเทพนะครับผม น้ำมะขามมั่งครับ ทั้งน้ำขาวมั่งเพียบนะครับ ครับผม ตอนนี้ครับก็กำลังอาจจะมืดไปจักหน่อยนะครับผม ว่าไงกล้า กล้ากินอะไรเนี่ย
ต้มไก่พี่
ต้มไก่ อ้าว ไม่ใช่ขนมจีนเหรอวะ มึงต้มไก่ มึงมั่วปะเนี่ย
มีต้มไก่ด้วย
อ๋อ มีต้มไก่ด้วย โอ้โหว่ะ นี่กูถ่ายวิดีโออย่างเดียวนะ แต่กูไม่ได้มีใครถ่ายให้กูเลยว่ะ โอ้ ออส มึงนี่แผนกตากล้องไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
เห็นถามผมแล้วมั่งนี่
โอ้ย ตาย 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 ตายแล้ว ตายแล้ว นี่ มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านเขาเลี้ยงขนมจีนนะครับ อีหยังนี่ แกงไก่ อ่ะ แล้วสรุปแล้ว ไม่มี อันนี้แกงอะไรกับข้าวเหรอเนี่ย ฮะ
แกงไก่ เนี่ยน้ำยา
อันนี้น้ำยา โอ้ น้ำยาครับผม โอ้ มีแต่เลือดครับผม นี่ผมไม่ได้ขาดเลือดนะ ผมมาขาดใจอย่างเดียว บอกตรง ผมมาขาดใจอย่างเดียวนะครับผม ครับผม เดี๋ยวขออนุญาต
สิแตก โอ้ย แดก
เฮ้ย นี่กล้องมาใกล้ๆ มึง เดี๋ยวกูจะกินให้เบิ่ง ตอนนี้แอลกอฮอล์กู เอ้ย น้ำมะขาม เราจะบอกว่าแอลกอฮอล์ไม่ได้ เราต้องบอกว่าน้ำมะขาม น้ำมะขามลงคอเต็มที่แล้วนะครับผม ตอนนี้ สรุปแล้วกูจะติด อันในยูทูบเนี่ย สรุปแล้วกูจะติดเหลืองไหมวะ
เหลือง
ติดเหลืองกูต้องแก้นะเว้ย
สายเหลือง
ไม่ติดเหลืองต้องแก้นะ
สายเหลือง
สายเหลืองคุยอะไรล่ะ มึงมั่วตลอด ขอโทษนะครับ อาจจะพูดคำหยาบไปนะ แต่คนอื่นเว้ย เจ้าของบ่มีคนถ่ายให้ ตากล้องกูก็แอลกอฮอล์ลงคอ เมา บ่ฮู้เรื่องอีก ไม่ได้เรื่องได้ราวเลย แม่งควยจริงๆ เลยว่ะ ดูดิ มันนั่งเงียบกิ๊บ บักนี่ นี่ นี่ บักนี่
ไหน
นี่
นี่ตากล้องอ่ะ
บ่ได้เรื่องเลย
อ่ะ พอ ขอใหญ่เขานี่ล่ะ
แค่นี้ครับผม ครับผมก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ สีข้าวนะครับ ตอนที่ 2 นะครับ ตอนแรกมันบ่รื่นเริงปานใดนะครับ อันนี้คือตอนที่ 2 นะครับ จังใดก็เดี๋ยวสิปิดคลิปแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แค่นี้ครับ กินน้ำมะขามไปหลายแล้วก็มันก็มึนๆ จักหน่อยครับผม แค่นี้ครับผม